สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า นะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องการอ่าน reading เหมือนเดิมเลยนะคะนะคะ วันนี้จะต้องอัดคลิปวิดีโอนะคะ วันศุกร์อย่างนี้นะคะอ่านะคะ เราจะมานะคะอัดคลิปวิดีโอกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เด็กๆนำสมุดขึ้นมานะคะ เพื่อจดนะคะ เพื่อที่จะได้ไปฝึกอ่านนะคะ วันนี้วันศุกร์นะคะ Friday นะคะ วันที่ สิบเจ็ด ลำดับที่ข้างบนเป็น ที เอช นะคะ แล้วก็เดือนธันวาคมภาษาอังกฤษคือ December นะคะ เขียนกลางหน้ากระดาษว่า reading นะคะ การอ่านนะคะ วันนี้นะคะเนี่ยเห็นไหมคะ จะเห็นเป็นรูปอะไรคะ รูปใบไม้ค่ะนะคะ รูปใบไม้แน่นอนว่าเรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับใบไม้นะคะอ่ะอย่าลืมนะคะวาดรูปด้วยนะคะ ให้สวยงามนะคะ อย่าเพิ่งระบายสีนะคะ เพราะว่าค่ะนะคะ ในประโยคที่เขาให้มานะคะ ที่ Kru Nook ให้มาเนี่ยเป็นใจความเนี่ยเขาบอกแล้วนะคะว่าเราต้องระบายสีอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะเด็กๆจดนะคะ เขียนวันที่นะคะแล้วก็เขียนกลางหน้ากระดาษวาดรูปเสร็จแล้วนะคะ อย่าเพิ่งระบายสีนะคะ แล้วก็เขียนนะคะให้สวยงามนะคะสี่บรรทัดนะคะอ่ะทีนี้นะคะ อาจจะฟังคุณครูก่อนก็ได้นะคะ คุณครูจะสาธิตวิธีการอ่านให้ฟังนะคะ ถ้า Kru Nook ไฮไลท์ตรงไหนนะคะ ก็แสดงว่า Kru Nook อ่านอยู่ตรงนั้นนะคะอ่ะเริ่มเลยนะคะ This is a leaf. The leaf is orange. Look at the orange leaf. The orange leaf is big. เห็นไหมคะ เราจะเน้นการออกเสียงที่ชัดเจนนะคะอ่ะลองฟังอีกรอบนะคะ This is a leaf. The leaf is orange. Look at the orange leaf. The orange leaf is big. นะคะ เด็กๆอาจจะสงสัยนะคะ เอ เรื่องนี้เห็นไหมคะ บางคนรู้แล้วทราบแล้วนะคะว่าต้องระบายสีอะไร นี่นะคะคำว่า orange orange คือสีอะไรคะ สีส้มนะคะอ้าวแสดงว่าใบไม้ใบนี้ต้องระบายสีส้มนะคะอ้าวระบายสีส้มนะคะ ใบไม้นะ ทีนี้วิธีการออกเสียงค่ะนะคะคำว่า orange นะคะ เด็กๆจะสังเกตว่ามีตัว O นะคะ ตัว O ขึ้นต้นนะคะนำหน้าเลยนะคะ ตัว O เป็นสระค่ะ A E I O U เป็นสระนะคะ A E I O U เป็นสระนะคะ บางคนเนี่ย เอ๊ะ มันคุ้นๆใช่ไหมคะ มันก็คือเพลงที่อยู่ใน Squid Game นะคะ ที่เด็กๆชอบที่กำลังฮิตกันเลยนะคะอ่า A E I O U นะคะจำง่ายๆเลยนะคะ เป็นสระนะคะ เมื่อนะคะมี the อยู่ข้างหน้าค่ะ ตัวนี้นะคะจริงๆออกเสียงว่า the นะคะ แต่พอนะคะ เราเอามาวางไว้นะคะ หน้าสระก็คือตัว O ตัวนี้เนี่ยนะคะ ถ้าอยู่หน้าสระเราจะออกเสียงว่าดิค่ะ เราจะไม่ออกเสียง the นะคะ เป็น the orange นะคะ the orange นี่นะคะอ่านะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าข้างหน้าเป็นสระนะคะ ของคำศัพท์ แล้วมี the เข้ามาเนี่ยนะคะ เราจะออกเสียงว่า the นะคะอ่าทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะ เดี๋ยว Kru Nook จะจดคำอ่านไว้ให้นะคะ เด็กๆจะได้นะคะ ฝึกอ่านได้ด้วยนะคะ อันแรกนะคะ This is a leaf นะคะ This is a leaf นะคะ ตัว F ออกเสียง for fun นะคะ leaf นะคะ ต่อมาบรรทัดที่สองนะคะ the นะคะ ออกเสียง the เพราะว่าตัว L เนี่ยไม่ใช่สระนะคะ ออกเสียงเต็มๆเลยว่า the นะคะ The leaf is orange นะคะอ่านะคะ orange ต่อมาบรรทัดที่สาม look at นะคะ look at the the หรือเปล่า เป็น the นะคะอ่า the orange อย่าลืมนะ ออกเสียง the นะคะ leaf ต่อมานะคะ the เหมือนเดิมค่ะ เป็นตัว O นะคะ the orange leaf is big นะคะน่ะได้แล้วนะคะอ่ะฟังคุณครูอ่านอีกหนึ่งรอบนะคะ This is a leaf. The leaf is orange. Look at the orange leaf. The orange leaf is big. ใครออกเสียงว่า the orange นะคะ Kru Nook จะหักคะแนนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นดูเสียงการอ่านให้ดีก่อนนะคะอ่าทีนี้เราจะมาดูความหมายกันนะคะ This is a leaf. This is นะคะ This is ตัวนี้แปลว่า นี่คือนะคะ นี่คือใบไม้นะคะ ต่อมา The leaf is orange. นี่อะไรคะ The leaf is orange. ใบไม้สีอะไรคะ สีส้มนะคะ orange คือสีส้ม ต่อมาค่ะบรรทัดต่อมา Look at look at นะคะ บางคนออกเสียง look at ไม่ใช่นะคะ look at look at the orange leaf. Look at แปลว่า มองไปสิ มองไปที่นะคะ ดูสินะคะ มองไปดู ดูก็ได้นะคะ มองดูได้เหมือนกันนะคะ Look at คือมองดูนะคะ มองดู มองไปที่นะคะ มองที่ก็ได้นะคะ มองที่ใบไม้สีอะไรคะ orange leaf สีส้มนะคะ เอาต่อมาค่ะ The orange leaf is big อะไรคะ ใบไม้สีส้ม มันทำไมคะ big มันใหญ่นะคะ อ่า นะคะ จดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็วาดรูปให้สวยงาม กำหนดส่งนะคะ ส่งภายในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะคะ Kru Nook ให้เวลา หนึ่ง อาทิตย์เลยนะคะ อ่ะ ทีนี้วิธีการอัดคลิปนะคะ ก่อนอื่นเลยแนะนำตัวนะคะ My name is นะคะ แล้วก็ตามด้วยชื่อของนักเรียนนะคะ เสร็จแล้วเราก็บอกว่า reading การอ่านนะคะ This is a leaf. The leaf is orange. Look at the orange leaf. The orange leaf is big. Thank you. แบบนี้นะคะ ออกเสียงให้ชัดเจนก่อนที่จะอัดคลิปนะคะ เพื่อที่จะได้ Kru Nook เนี่ย จะได้ให้คะแนนแบบเต็มที่ไปเลยนะคะ อ่า อย่าออกเสียงคำว่า the ผิดนะคะ นี่ เราจะออกเสียง the ก็ต่อเมื่อคำว่าอะไรคะ orange นะคะ เพราะว่าตัว O เป็นสระนะ โอเคค่ะ ตั้งใจจดแล้วระบายสีวาดรูปให้สวยงามนะคะ สำหรับวันนี้ขอบ